วันนี้ผมมีรถ เจ็ด ที่นั่งแต่ราคาพอๆกับอีโก้ค่ะนะครับแบรนด์รองหลายๆแบรนด์เลยนะครับแต่คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งครับกับ Fortuner ปี สองพันห้า นะครับเกียร์ manual โฟร์ wheel เน้นย้ำนะครับพี่ๆเป็นรถ โฟร์ wheel นะครับได้ Fortuner โฟร์ wheel เจ็ด ที่นั่งแบบนี้ในราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานครับสีถือว่าสวยนะครับ แม็กเดิมนะครับยาง สองหกห้า เจ็ดสิบทับสิบหก นะครับ มาดูสภาพโดยรวมกันครับพี่นะครับผมมา นี่ครับพี่เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับตัวนี้นะ โอเค ด้านหน้าครับมาดูไฟหน้ากันบ้างนะครับ นี่ครับผมไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าหลอดปกตินะครับผม กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับตามจริงนะครับเพราะว่ารถมือสองนะพี่เนาะ ครับตัวนี้เป็นมากับอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับผม สบายใจเรื่องความร้อนนะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบออปชั่นต่างๆพร้อมใช้งาน นะครับ มานะครับผม นี่ครับ กระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ด้านข้างครับพี่ๆนะครับด้านข้างก็จะมาพร้อมกับหูจับนะครับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับผม บันไดข้างนะครับ อย่างสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับขึ้นขยมได้นะครับ โอเค ด้านในนะครับพี่ๆมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในเนี่ย ตรงนี้จะเป็นบุหนังนะครับ นุ่มๆสภาพดีเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆนะครับ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับสภาพดีแบบนี้นี่ ปรับไฟฟ้าไหมครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยนะครับสภาพดี เกียร์ manual ห้า speed นะครับไม่รวมเกียร์ถอยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ โฟร์ wheel นะครับอยู่ด้านข้างกันนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆครับภายในสะอาดสะอ้านสวยงาม เบาะหนังครับสภาพใหม่พร้อมใช้งานขอบคุณเจ้าของเก่าครับดูแลรถเป็นอย่างดีสำหรับคันนี้นะครับ โอ้โหเป็นไง สภาพคือสวยครับพร้อมใช้งานนะครับ กับราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับรถคันนี้ถือว่าคุ้มนะสำหรับเจ็ดที่นั่งนะครับพี่ๆคนไหนกำเงินอยู่ สามแสน นิดๆอยากได้รถเจ็ดที่นั่งซื้อสดเลย คันนี้ตอบโจทย์ครับกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และพี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ จบที่ราคานี้ได้เลยนะครับด้านหลังเช่นเคยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ หูจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหนังนะครับบุหนังมาเรียบร้อยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน อึ๊บ ภายในค่อนข้างที่กว้างขวางครับ เบาะหนังนะครับ เพื่อที่วางของนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านข้างสไตล์โตโยต้าเลยนะ เดินทางไกลไม่มีผิดหวังเลยนะครับ ที่วางใส่แก้วน้ำนะครับ ด้านหน้ามีสองข้างพร้อมด้านข้างนะครับ ด้านหลังมีให้อีกจุใจนะครับ อีกนี่ตรงนี้ได้อีกสองนะครับ รวมๆแล้วนะครับพี่ๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างหลังมีให้อีกสองครับ เป็นสิบเลยครับ ดื่มน้ำกันแบบสบายใจกันเลยนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ ตอบโจทย์เลย รถค่อนข้างพร้อมใช้งานนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับ ตัวนี้นะ ด้านหลังเนี่ยมีแอร์นะครับ มีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับ คนนั่งหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ผมอยากได้ลมแรงแค่ไหนก็ตามนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ มาดูครับ นี่ผมปรับให้ดูนะ สมมติพี่ๆไปกันหลายๆคนนะครับ Fortuner ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ตรงตรงที่ว่า วางของได้เยอะ ถ้าพี่พับราบพับขึ้นแบบนี้ทั้งสองข้างนะ พี่จะเอาพื้นที่ตรงนี้วางของได้เยอะมากนะครับ หรือของไม่เยอะมากโอม แต่พี่อยากวางของหน่อย พับแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อวางของตรงนี้และด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner กับราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาแค่นี้ครับพี่ ถ้าพี่ซื้อรถอีโก้คาร์หนึ่งคันแบรนด์รองเนี่ย พี่สามารถซื้อได้ในราคานี้เลย แต่ที่ที่พี่ได้ไปสำหรับสำหรับคันนี้เลยก็คือ Toyota Fortuner ครับพี่ โฟร์ wheel สายบันเทิงสายขึ้นเขาลงห้วยนะครับ กล้าพูดได้เลยนะครับผมพี่ๆหากันเยอะมากๆนะครับสำหรับเครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวล โฟร์ wheel ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้คือมีพี่ๆมาหากันเยอะมากครับ ตอนนี้โอมมีให้พี่ๆแล้ว พวกเรา KRsmartCar มีให้พี่ๆแล้วนะครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ผ่านมาทางมาลัยแมนนะครับ กมที่สิบสี่นะครับนครปฐมนะครับกำแพงแสนนะครับผม กมที่สิบสี่นะครับถนนมาลัยแมนนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาดูรถตัวจริงได้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังนะครับ ผมว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กุญแจเรามีให้ดอกเดียวครับ โอเค เสียงเครื่องครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เพราะเราใช้ไดเกียว ทู ที <laughs> ไม่ใช่นะครับพี่ เครื่องเดิมของเขาครับ ค่อนข้างที่จะสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่นกว่าโลนะครับ กับปีรถของเขาถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับตัวนี้ เครื่องเสียงนะครับ ผมสามารถใช้งานได้ปกติ โอเคนะครับผม พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใจเย็นเนาะ
แอร์เย็นครับเพลงเพราะสามารถใช้งานได้ปกติเลย นะครับ อ่าตรงนั้นก็จะเป็นที่วางของนะครับ อ่านะครับมีให้ครบนะครับอย่างที่ผมบอกครับพี่ออปชันต่างๆพร้อมใช้งานนะครับ เหมาะกับคนไทยโตโยต้าเนี่ยทำรถออกมาแต่ละรุ่นแต่ละโฉมสำหรับผม ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย นี่ครับเครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี ของทางโตโยต้าครับกำลังเครื่องดีมากๆนะครับพร้อมให้พี่ๆใช้งาน นะครับ คันนี้เหมาะกับใครบ้างสำหรับผมผมมองว่าเหมาะกับพี่ๆที่สายลุยนะครับซื้อไปเอาไปทำออฟโรดนะครับขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าพี่ๆอยากได้รถเจ็ดที่นั่งแต่ราคาประหยัดนะครับเอาไว้ใช้งานในครอบครัวก็สามารถซื้อคันนี้ได้ เพราะราคาเงินสดเขาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและจ่ายราคานี้ พี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจบที่ราคานี้ได้เลยร้านดำเนินการโอนเลยพี่เรียบร้อยนะครับ เป็นไง สบายใจหายห่วงครับพี่ๆนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปครับพี่รถคันนี้ Fortuner นะครับ เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี ครับราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจบสดราคานี้ได้เลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ KRsmartCar นะครับอยู่ถนนมาลัยแมนนะครับกมที่สิบสี่นะครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับผม สนใจรถคันนี้เข้ามาดูชมกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกดติดตามช่อง YouTube ของ KRsmartCar ด้วยนะครับผม คลิปหน้านะครับจะมีรถอะไรมาแนะนำนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ